พูดไปใครจะเชื่อว่าอดีตประเทศมหาอำนาจอย่างสหภาพโซเวียตเคยเอาเรือดำน้ำไปแลกกับน้ำอัดลมอย่างเป๊ปซี่มาแล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่เรือลำเดียวนะครับ แต่มากถึง ยี่สิบ ลำ เรียกว่ามาทั้งกองทัพเรือ ทำให้บริษัทขายน้ำอัดลมอย่างเป๊ปซี่กลายเป็นบริษัทที่มีกองกำลังเรือรบยิ่งใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลก เรื่องนี้จะเป็นยังไง ติดตามได้ใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระในคลิปนี้ครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปว่าตอนแรกผมเองก็ไม่เชื่อนะครับว่าเรือดำน้ำหรือว่าเรือรบจะเอามาแลกกับน้ำอัดลมได้ยังไง แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงแล้วครับในอดีตระหว่างประเทศสหภาพโซเวียตกับบริษัทเป๊ปซี่ แต่เรื่องนี้มันมีจุดเริ่มต้นยังไง คงต้องบอกว่ามาจากภาพภาพนี้ครับ ดูแล้วอาจจะงงนะครับว่าภาพนี้เกี่ยวข้องกันยังไง คงต้องเล่าอย่างนี้ให้ฟังก่อนครับ สองคนในภาพนะครับ คนหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีของสหภาพโซเวียตในตอนนั้นที่ชื่อว่านิกิตากูชอฟ อีกคนหนึ่งที่กำลังชี้นิ้วอย่างออกรสออกชาติ ก็คือรองประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันของประเทศสหรัฐอเมริกา คือย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็นเกิดการแข่งขันระหว่างระบบเสรีนิยมกับระบบคอมมิวนิสต์ ซึ่งสองประเทศมหาอำนาจนี้ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา ตัวแทนแห่งระบบเสรีนิยม กับสหภาพโซเวียต ตัวแทนระบบคอมมิวนิสต์อย่างที่เราทราบกันนั่นแหละครับเรียกว่าแข่งกันแทบทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเศรษฐกิจ นวัตกรรม เทคโนโลยี การสร้างจรวดสร้างอาวุธ หรือแข่งกันไปสำรวจนอกโลก หรือแม้แต่ตัวระบบเองก็บัฟกันตลอดครับว่าระบบไหนดีกว่ากัน ระบบไหนเจ๋งกว่ากัน หรือว่าระบบไหนนำพาความเจริญมาให้ประเทศมากกว่ากันจนมาในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ณ ตอนนั้นประเทศสหรัฐอเมริกา มีประธานาธิบดีที่มีชื่อว่า ดไวท์ ดี ไอเซนฮาว ก็ผุดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะแนะนำวัฒนธรรมแบบ American culture รวมถึงระบบเสรีนิยมให้แก่ชาวโซเวียตได้รู้จักว่ามันเป็นยังไง จนเกิดเป็นไอเดียสุดบรรเจิดนะครับ ระหว่างสองผู้นำประมาณว่าเอางี้ งั้นเรามาจัดอีเวนต์โชว์นวัตกรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ให้ประชาชนของทั้งสองประเทศได้เห็นกันไปเลยว่าระบบไหนมันเจ๋งกว่ากัน โดยผลัดกันจัดประเทศสหภาพโซเวียตก็เอาระบบคอมมิวนิสต์หรือว่านวัตกรรมต่างๆของประเทศตัวเองมาจัดให้กับชาวอเมริกาได้ชม จัดกันที่เมืองนิวยอร์กกันไปเลยครับในส่วนของฝั่งสหรัฐอเมริกาครับก็เรียกว่าไม่น้อยหน้านะครับนำนวัตกรรมเทคโนโลยีในแบบทุนนิยมเสรีนิยมนะครับมาจัดกันที่กรุงมอสโกให้ประชาชนชาวโซเวียตได้เห็นกันไปเลยครับว่าอันไหนเจ๋งกว่ากันอันไหนดีกว่ากันและงานนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเรียกว่ามีการถ่ายทอดทางทีวีซึ่งย้อนกลับไปในยุคนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากๆนะครับงานนี้เรียกว่ายิ่งใหญ่แบบไม่มีใครยอมใครครับในงานก็จะมีวิถีแบบอเมริกันครับ ทั้งในเรื่องศิลปะ แฟชั่น รถยนต์ โมเดลบ้าน รวมถึง Futuristic Kitchen หรือว่าครัวแห่งอนาคตนั่นแหละครับ อาจจะปูเรื่องไปไกลสักหน่อยนะครับ แต่จุดเริ่มต้นที่สหภาพโซเวียตเอาเรือดำน้ำไปแลกกับน้ำอัดลมอย่างเป๊ปซี่ก็เกิดขึ้นที่งานอีเวนท์ที่กรุงมอสโกเนี่ยแหละครับ คือเหตุการณ์ทั้งหมดมันเริ่มต้นในวันเปิดงานครับ ที่ทางฝั่งอเมริกานะครับ ก็มีรองประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันมาเปิดงาน อีกฝั่งหนึ่งก็แน่นอนครับ เป็นนิกิตา ครุชชอฟ นายกรัฐมนตรีของสหภาพโซเวียตในตอนนั้นมาเป็นเจ้าบ้าน ทั้งคู่ก็ได้เดินดูงานด้วยกันนะครับ อารมณ์เหมือนก่อนเปิดงาน ก็จะมีสื่อมวลชนมาเก็บภาพมาถ่ายภาพ และในระหว่างเดินดูงานนั้นนะครับ ก็เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างริชาร์ดนิกสันกับนิกิตา ครุชชอฟ หัวข้อในการสนทนาก็คงเป็นเรื่องอื่นไม่ได้นะครับ ระหว่างระบบเสรีนิยมกับทุนนิยมอันไหนเจ๋งกว่ากันนี่แหละครับ มีการถกเถียงจนดีกรีมันร้อนแรงขึ้น ซึ่งถือว่าอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าเป๊ปซี่มาเกี่ยวอะไรตรงไหน ก่อนอื่นครับ ผมขอแนะนำตัวละครเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเอกของเรื่องนี้ นั่นก็คือโดนัลด์ แคนเดลซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัทเป๊ปซี่ในตอนนั้นนะครับ และสถานการณ์ของเขาในตอนนั้นก็คือต้องการที่จะให้เป๊ปซี่เติบโตเพิ่มยอดขาย และทางเดียวที่เขาคิดออกก็คือต้องขยายตลาดไปประเทศอื่นๆให้ได้ เพราะบริษัทคู่แข่งตลอดกาลอย่างโคคาโคล่าได้ครองตลาดทางฝั่งยุโรปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารสหรัฐได้นำโคคาโคล่าหรือว่าโค้กที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละครับ ไปดื่มในทุกที่ในช่วงสงครามก็เหมือนเป็นการโปรโมทไปโดยปริยาย ซึ่งต่อให้เป๊ปซี่อยากจะมาทำตลาดในยุโรปด้วยก็คงเป็นเรื่องยากแล้วในเวลานั้น เป็นผลทำให้นายเคนเดลต้องแสวงหาตลาดใหม่ เป็นตลาดที่ยังไม่มีใครแตะต้องเป็น Blue Ocean และแน่นอนเขามองประเทศอย่างสหภาพโซเวียต ประเทศแห่งคอมมิวนิสต์ที่ยังไม่มีการเปิดตลาดให้กับสินค้าจากประเทศเสรีหรือว่าทุนนิยม แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่าย หรือเรียกว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่การที่นายโดนัลด์ แคนเดลเอาตัวเองไปอยู่ในงานอีเวนต์นั้น แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นแผนการที่เขาวางไว้แล้ว แต่คำถามสำคัญก็คือเขาจะไป approach หรือว่าเข้าหาผู้นำจากสหภาพโซเวียตได้อย่างไร และจะแนะนำเป๊ปซี่ให้กับชาวโซเวียตได้รู้จักได้อย่างไร นี่คือคำถามที่เขาต้องหาคำตอบให้ได้ กลับมาที่คู่นี้กันต่อครับ ต้องบอกว่าตลอดงานอีเวนท์ที่ทั้งนิกสันและกูชอฟเดินดูงาน บรรยากาศก็คือเกิดการปะทะวาทกรรมกันตลอดเวลา คือต่างฝ่ายต่างก็ยกข้อดีของระบบประเทศตัวเองมาเกทับ เรียกว่าแลกกันหมัดต่อหมัดกันด้วยวาจา คือไม่มีใครยอมใครครับ ยอมกันไม่ได้เพราะอยู่ต่อหน้าสื่อด้วย คือภายในงาน American National Exhibition เนี่ยนะครับ ก็จะมีบริษัทหรือว่าสินค้าจากประเทศเสรีนิยมอย่างสหรัฐอเมริกามาออกบูธกว่า สี่ร้อย บริษัท และแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือเป๊ปซี่ และพอผู้นำทั้งสองประเทศเดินผ่านมาที่บูธเป๊ปซี่ นายแคนเดลก็โชว์ชั้นเชิงฉวยโอกาสในทันที เขาพูดกับกูชอฟ ผู้นำทางฝั่งสหภาพโซเวียตว่าเป๊ปซี่ในมือของเขาทั้งสองแก้วนี้ แก้วหนึ่งผลิตในนิวยอร์ก อีกแก้วหนึ่งผลิตในกรุงมอสโก อยากให้เขาลองชิมดูว่าเป๊ปซี่แก้วไหนจะรสชาติดีกว่ากัน ซึ่งถือว่าเป็นการเล่นกับอารมณ์และความรู้สึกของกูชอฟในตอนนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป๊ปซี่แก้วนั้นผลิตในมอสโกจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่มุก แต่ถึงอย่างไรมันก็ work เพราะไม่ว่ายังไงตอนนี้ในมือของกูชอฟก็มีแก้วเป๊ปซี่อยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และซัดไปหลายแก้วด้วย เรียกว่าเข้าทางเป๊ปซี่สุดๆ ซึ่งแน่นอนว่าทางฝั่งเป๊ปซี่ก็ไม่พลาดที่ให้ทั้งทีมงานและสื่อมวลชนถ่ายภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้ ซึ่งต่อมาภาพนี้ก็ถูกแพร่ไปทั่วประเทศสหภาพโซเวียต ทำให้ใครๆ ต่างก็อยากลิ้มลองน้ำหวานที่มีรสซ่าอย่างเป๊ปซี่ นี่ถือว่าเป็นการตลาดที่สุดยอดมากๆ และนับตั้งแต่วันนั้น นายโดนัลด์ แคนโด ซี อี โอ ของเป๊ปซี่ก็พยายามอยู่หลายปีมากๆ ที่จะเอาน้ำอัดลมของตัวเองมาผลิตและขายในประเทศสหภาพโซเวียต ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะทำได้ เพราะทั้งเรื่องการเมืองและปัจจัยหลายอย่างที่มันไม่เป็นใจเอาซะเลย แต่ในที่สุดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศมหาอำนาจนี้ก็ดูจะตึงน้อยลง และไอเดียที่จะเอาเป๊ปซี่มาขายในสหภาพโซเวียตก็ดูพอที่จะเป็นไปได้ ก็เลยมีการสานต่อข้อตกลงนี้ เรียกว่าเป็นข้อตกลงครั้งแรกจากบริษัทที่มีระบบทุนนิยมจากประเทศสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตที่มีระบบคอมมิวนิสต์แต่มีปัญหาสำคัญอยู่ก็คือสกุลเงินของสหภาพโซเวียตในตอนนั้นไม่สามารถใช้ในประเทศอื่นได้ จะทำยังไงล่ะ ในเมื่อเงินที่มีมันไม่สามารถใช้นอกประเทศได้ ทางสหภาพโซเวียตก็คิดคิดคิดจนมาเจอสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าน่าจะเอามาใช้แทนเงินได้ นั่นก็คือวอดก้าอารมณ์ประมาณแกเอาเป๊ปซี่มาแล้วฉันจะให้วอดก้าแกเป็นการแลกเปลี่ยน และสุดท้ายมันกลายเป็นเรือดำน้ำมาแลกกับเป๊ปซี่ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ และเมื่อตกลงกันได้เป๊ปซี่กับทางสหภาพโซเวียตก็ได้ทำข้อตกลงว่าทางเป๊ปซี่จะจัดส่งน้ำอัดลมให้กับทางโซเวียต โดยแลกเปลี่ยนกับวอดก้ายี่ห้อสโตลินชนายาซึ่งเป็นแบรนด์ของรัฐที่ทางโซเวียตจะจัดส่งให้กับบริษัทเป๊ปซี่ไปขายในประเทศสหรัฐอเมริกา ข้อตกลงนี้ก็ดูจะ win-win happy ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ทางสหภาพโซเวียตก็มีเป๊ปซี่กิน รวมถึงยังมีรายได้บางส่วนจากการจัดเก็บภาษีอีกด้วย ทางฝั่งเป๊ปซี่ก็ได้เงินจากการขายวอดก้า ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะลงตัว แต่เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ สิบ ปี จุดเปลี่ยนก็มาถึง ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ สหภาพโซเวียตได้ไปบุกประเทศอย่างอัฟกานิสถาน ฟังดูไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหมครับ แต่ด้วยความเป็นอเมริกันชน ชาวอเมริกันรู้สึกไม่โอเคกับการกระทำของสหภาพโซเวียตว่าไปรุกรานอัฟกานิสถานทำไม จึงเกิดการบอยคอตสหภาพโซเวียตขึ้น รวมถึงสินค้าต่างๆจากสหภาพโซเวียตและแน่นอน รวมถึงวอดก้าสัญชาติโซเวียตอย่างสโตลินชนายาก็โดนเต็มๆ เดือดร้อนไปถึงบริษัทอย่างเป๊ปซี่เมื่อยอดขายวอดก้าตกลงฮวบ แน่นอนว่าข้อตกลงที่เคยทำไว้ที่เคยคิดว่ามันหอมหวานตอนนี้มันเริ่มไม่เป็นแบบนั้นแล้ว ทางสหภาพโซเวียตไม่อยากจบดีลนี้ก็เลยคิดคิดคิดอีกแล้ว ในเมื่อเงินใช้ไม่ได้ในระดับสากล วอดก้าที่เคยเป็นสินค้าที่เคยภาคภูมิใจ ตอนนี้ก็ไม่ work แล้ว ทีนี้เอายังไงดีล่ะ คิดไปคิดมามองซ้ายมองขวา นอกจากวอดก้าแล้วเรายังมีเรือซึ่งไม่ใช่เรือธรรมดา เป็นเรือดำน้ำที่ใช้ในการรบเลยนะ พอคิดได้แบบนี้ก็เลยลองคุยกับเป๊ปซี่ดู ซึ่งเป๊ปซี่ก็เกิดความสนใจ ไม่แน่ใจว่าที่สนใจ เพราะว่าดีกว่าไม่ได้อะไรเลยหรือเปล่า และไม่ได้มาแค่ลำเดียวนะครับ ยังมีเรือประเภทที่เรียกว่า Cruiser Frigate Destroyer และเรือดำน้ำอีก สิบเจ็ด ลำ และยังมีเรือบรรทุกน้ำมันอีก เรียกว่ามาทั้งกองทัพ ทำให้บริษัทเป๊ปซี่มีเรือรบสัญชาติโซเวียตประมาณ ยี่สิบ ลำ ทำให้เป๊ปซี่มีกองกำลังทางน้ำใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลกไปแบบงงๆ คือจากบริษัทขายน้ำอัดลมอย่างเป๊ปซี่ กลายเป็นบริษัทที่มีกองกำลังรบทางน้ำยิ่งใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลก เรียกว่างานนี้ไม่ธรรมดา แต่นั่นก็เป็นการจัดอันดับแบบไม่เป็นทางการ เพราะฟังดูแค่ชนิดหรือว่าประเภทเรือ มันอาจจะฟังดูช่างทรงอานุภาพซะเหลือเกิน แต่สภาพความเป็นจริงแล้ว กองทัพเรือที่ทางสหภาพโซเวียตให้มา มันช่างดูห่างไกลกับคำว่าพร้อมรบ หรือว่าพร้อมใช้งานซะเหลือเกิน ฟังแล้วอาจจะดูงงๆว่าทำไมทางสหภาพโซเวียตให้เรือผุๆพังๆ แล้วทางเป๊ปซี่ไม่มีการตรวจเรือก่อนเลยเหรอ แต่จากแหล่งข่าวบางแห่งก็ได้บอกว่าทางบริษัทเป๊ปซี่ไม่ได้มีความตั้งใจจะครอบครองเรือรบอะไรนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่ตั้งใจจะเป็นบริษัทตัวกลางที่จะคอยจัดการเรือรบที่ปลดประจำการ หรือว่าเรือที่ชำรุดให้กับบริษัทรีไซเคิลสัญชาติสวีเดน ซึ่งเป็นข้อตกลงในเรื่องของธุรกิจบางอย่างต่างหาก แต่ถึงอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นบริษัทเป๊ปซี่ก็ได้เพิ่มยอดขายในสหภาพโซเวียตขึ้นเป็น สอง เท่าตัว ซึ่งน่าจะเป็นข้อตกลงที่มีมูลค่ามหาศาลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศสหภาพโซเวียตเลยก็ว่าได้ ลองคิดเล่นๆว่าถ้าเป็นบ้านเราเราจะเอาอะไรไปแลกกับเป๊ปซี่ดีนะ ลองคอมเมนต์กันมาหน่อย และนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดที่เล่าในวันนี้ครับ ยังไงชอบไม่ชอบก็ติชมกันเข้ามาได้ครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้ากับ The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระแล้วเจอกันครับ